ในช่วงวันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาชิมกาแฟอร่อยๆที่ร้านนี้นะคะร้านลุงป้ากาแฟสด นอกจากบาริต้าจะสุดพิเศษแล้วนะคะเพราะว่าเป็นบาริต้าวัยเก๋าอายุอานามก็ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ 72 ปีแล้วก็ 74 ปีแล้วร้านนี้ยังพิเศษกว่าใครด้วยนะคะเพราะว่าเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถ้าใครมาตี 5ลุงป้าก็บอกว่าก็พร้อมส่งให้ตั้งแต่ตี 5เลยทีเดียวค่ะรสชาติกาแฟจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวดิฉันจะพาเข้าไปชิม
เมื่อเราเข้ามาร้านลุงป้ากาแฟสดที่ตั้งอยู่ถนนชัยพฤกษ์ระหว่างซอย 11 ถึงซอย 13 กรุงเทพมหานครก็จะได้เจอกับลูกแมวซึ่งกลายเป็นขวัญใจลูกค้าของร้านนี้ค่ะและก็ลุงสุธรรมป้าหมูสองสามีภรรยาวัยเก๋าบาริต้ามือหนึ่งของร้าน
สวัสดีค่ะลุงสุธรรม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าหมู
ดีค่ะ
ร้านนี้เปิดมา2 ปีแล้วค่ะเพราะเจ้าของร้านอยากจะหาเพื่อนคุยคลายเหงาจึงใช้เงินทุน 200,000 บาทซื้อเครื่องชงกาแฟและอุปกรณ์ปรับปรุงพื้นที่หน้าบ้านและใช้วัสดุภายในบ้านนี่แหละค่ะตกแต่งร้านไว้ต้อนรับลูกค้า
อันนี้คือขอบเตียง
นั่น ขอบเตียงนี่ขอบเตียงทั้งนั้น
อ๋อ
ใช้วัตถุในบ้านทั้งนั้นน่ะ
ไอ้นี่คือลิ้นชัก ไอ้ตัวโครงมันจะเป็น ไม้อัดแต่ตัวที่เป็นพื้นข้างๆเนี่ยจะเป็นไม้สักแท้เลยเก็บไว้ทำชั้น
ค่ะ อ๋อก็คือตกแต่งเราไม่ได้รีโนเวทแบบหรูหราคือเราเอาของที่อยู่ในบ้าน
ครับ ครับ
ของในบ้านมาทำ
มาทำ
ไอ้นี่ก็ไม้ข้าวที่ไอ้ไม้ที่ตีละตีฝ้า
อันนี้ สีฝ้า
ค่ะ
รื้อบ้านลงมานิดนึง
บ้านที่รื้อบ้านออกมา
ค่ะ
นี่ก็ประตูบ้านเก่า
อันนี้คือไม้เชิงชาย
ของบ้านเหมือนกัน
ของบ้านเหมือนกัน
โอ้โหนี่ใครเป็นคนคิดคะว่าเราต้องเอาของในบ้านออกมานะลุงเอง
คิดครับเพราะไม่อยากจะเสียตังค์เยอะ
คิดกันเองนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้น
ที่เสียเยอะคือมีแค่เครื่องชง
รื้อบ้าน
เครื่องโครงเสียเยอะ
200,000เหรอคะ
ครับ
ก่อนที่จะเกษียณอายุจากงานประจำมาเปิดร้านกาแฟทั้งคุณลุงสุธรรมและป้าหมูเคยทำงานโรงแรม5 ดาวมาก่อนด้วยค่ะดังนั้นเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวจึงยกให้ลุงป้าเป็นที่หนึ่ง
ใครเป็นมือชงอันดับหนึ่งบาริสต้าอันดับหนึ่งคะ
เนี่ย
โอ้โห
เหมือนดับหนึ่ง
ทำเร็วทำ
คนรุ่นมือสอง
นี่คือเบอร์สองทำคล่องทำเร็วมาก
ตั้งแต่สมัยทำงานโรงแรมแล้วทำไว้ขนาดนี้ สมัยอยู่โรงแรมเป็นพนักงานเสิร์ฟแข่งกันเสิร์ฟได้มากที่สุดอ่ะ ขยันทำงานอ่ะ
สมัยก่อนเขาอยู่
แล้วไม่เค
เป็นรูมสวิต
ยป่วย ถ้าไม่หนักจริงๆก็ไป ไอ้กินเหล้า hangover ตอนเช้ายังไปได้
แต่การเป็นบาริสต้ามือหนึ่งของร้านต้องทำทุกอย่างจริงๆค่ะตั้งแต่ทำความสะอาดร้านและบริการลูกค้าให้ประทับใจระดับ5ดาวไปเลยค่ะ
อันนี้คุณลุงไปไหนคะ
จะไปส่งกาแฟครับ
ไปส่งกาแฟ
ครับ
ปั่นจักรยานไปเหรอคะ ว้าว ไกลไหมคะ
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกล
แค่800 เมตรครับ
800 เมตร
ครับไปกลับก็กิโลกว่าครับ
แก้วเดียวก็ไปส่งเหรอคะ
ครับแก้วก็ส่งครับ
โอ้โห
ครับ
เพราะมันได้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อ่ะไปเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นับเป็นร้านเล็กๆแต่อบอุ่นค่ะเพราะแม้ลุงป้าจะอายุเยอะแล้วแต่ความหวานที่มีให้กันในช่วงหลังวัยเกษียณกลับไม่ลดน้อยลงเลย
เดี๋ยวนี้ยังทำงานบ้านด้วยนะ
เหรอคะ
ก่อนที่จะเปิดจะกวาดก่อน ถู
กวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าว
บ้าน ลุงทำกวาดเนี่ยกวาดหมดเลยถู
ลุงก็ทำนอกบ้านป้าทำในบ้าน
อ๋อ
อันในบ้านลุงก็ทำวันอาทิตย์ลุงก็ดูดฝุ่น
ป้าก็ทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยอมกันเลยอะ
<laughs>
สรุปว่าคือทำร่วมกัน
ช่วยกันทำไง
ทำช่วยกันทำ
คนละจุด
ทำ ให้เขาคิดถึงเราเวลาเราไปแล้ว เข้าใจไหม
ค่ะ
เวลาเราไปแล้วเขาคิดถึงดูด ทำนู่นทำนี่ทำ
เดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวไม่มีคนทำ
กาแฟร้านของลุงป้าราคาจะเริ่มต้นเพียงแก้วละ40 บาทเท่านั้นค่ะขายไม่เน้นกำไรแต่เน้นหาเพื่อนคุยจึงเปิดกันตั้งแต่6 โมงเช้าและปิดอีกทีตอนบ่าย3 โมงขายได้วันละ20 แก้วแต่ก็ถือว่าเป็นยอดขายที่ดีของลุงป้าเนื่องจากกำไรอีกครึ่งก็คือการได้พบเพื่อนใหม่ในทุกๆวัน จิราพร คำพาพันธ์ ไทย PBS รายงาน